ฉันไม่อยู่กับแกหรอกไอ้ดอก
ไป ละคร ไปไหน มานี่ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเธอหนีฉันไม่รอดหรอกขนาดหย่ากันแล้วอ่ะเลิกกับฉัน ยังตีกันไม่พ้นเลย ยอมรับได้ดีว่าเราเกิดมาเป็นคู่กัน นี่ คู่อื่นน่ะเขาศีลเสมอกันแต่เราอ่ะมันเลวเสมอกัน ไปลงนรกพร้อมๆกันเลยดีกว่า จะดิ้นทำไมอ่ะนี่ ไป จิกหัวผัวเหรอจิกหัวผัวเหรอ บอกว่าอย่าจิกหัวผัวมานี่อะไรเนี่ย